จะทำกัน ภิกขุไปแล้วสู่ป่า สู่โคนไม้หรือเรือนว่าง นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบ ตั้งกายตรง ดำรงสติเฉพาะหน้า เธอนั้นมีสติหายใจเข้า เธอนั้นมีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้น ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้า ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออก ทำกายสังขารให้ลำงับหายใจเข้า ทำกายสังขารให้ลำงับหายใจออก ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งปิติหายใจเข้า ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งปิติหายใจออก ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขหายใจเข้า ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขหายใจออก วางจิตสบายๆไม่เคร่งครัด เปรียบเหมือนการจับนก จับนกแรงไปนกตาย จับนกเบาไปนกหลุดมือ ธรรมชาติของจิต คำว่าจิตบ้าง มโนบ้าง วิญญาณบ้าง ดวงหนึ่งเกิดขึ้น ดวงหนึ่งดับไป ตลอดวันตลอดคืน พระเจ้าจึงให้เราตามรู้ลมหายใจ ถ้าจิตออกจากลมหายใจไปอยู่ที่ความคิดในอดีต เรียกว่าจิตไปอยู่กับสัญญา จิตที่อยู่กับลมหายใจก็ดับไป จิตดวงใหม่ก็ไปเกิดขึ้นที่สัญญา แต่เมื่อรู้สึกตัวก็ดึงกลับมาที่ลมหายใจ จิตดวงที่อยู่กับสัญญาก็ดับไป จิตดวงใหม่ก็มาเกิดขึ้นที่ลมหายใจ หรืออยู่กับรูป ลมหายใจคือกายในกายอันหนึ่ง นี่คือสิ่งที่พระเจ้าได้ตรัสเอาไว้ ให้พวกเราได้พิจารณาจิตของเราอย่างนี้ การที่รู้จิตเกิดดับ แม้เพียงชั่วขณะจิต ดีเสียกว่าผู้ที่บวชมาเป็นร้อยปี แต่ไม่รู้จิตเกิดดับ ผู้ที่ได้เจริญอานาปานสติ ทำให้บ่อยทำให้มาก จนกระทั่งเกิดปัญญา คุณธรรมของท่านจะพัฒนา จนกระทั่งท่านสามารถที่จะได้รู้เข้าใจเรื่องอริยสัจสี่ ได้รู้ถึงทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ ความดับไม่เหลือของทุกข์ และทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ ก่อนออกจากลมหายใจ ก่อนออกจากสมาธิ ขอให้ท่านได้ตั้งจิตแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วทุกโลกธาตุโดยไม่มีประมาณ แผ่ไปยังทิศที่1 ทิศที่2 ทิศที่3 ทิศที่4 ทิศเบื้องบน ทิศเบื้องล่าง ทิศเบื้องขวาง ตลอดโลกธาตุทั้งปวง โดยไม่มีประมาณ เปรียบเหมือนบุรุษผู้เป่าสัง ผู้มีกำลังย่อมเป่าสังให้ดังกังวานไปทั่วทุกทิศฉันใด การแผ่เมตตาที่ไม่มีประมาณก็จะแผ่ไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย ได้โดยไม่มีประมาณ หากท่านต้องการที่จะได้ตั้งอธิษฐานบารมี หากท่านได้เจริญสมาธิจนกระทั่งได้ฌานที่1 ฌานที่2 หรือฌานที่3 หรือฌานที่4 ท่านสามารถตั้งอธิษฐานบารมีเพื่อให้เกิดความสำเร็จในปัจจุบันทันที ในสิ่งที่ท่านต้องการปรารถนา และฝากเอาไว้สำหรับท่านที่มีญาติพี่น้องที่กำลังใกล้จะสิ้นลมหรือในภาวะคับขัน แม้กระทั่งตัวท่านเองขอให้ท่านได้ วางจิตอยู่กับลมหายใจและบอกญาติมิตรของเราให้อยู่กับลมหายใจในวาระสุดท้ายโดยไม่ต้องกังวลกับเรื่องใด ให้อยู่กับลมหายใจจนถึงที่สุดเพราะนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะให้กับคนที่เรารักว่าเขาจะไป ทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านครับอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุ ครับขอเชิญคุณบุญชมดำเนินการเพื่อจะได้